เป็นรัฐมนตรีก็ไม่ใช่ว่าจะมีเกียรติ ถ้าเกิดทำในสิ่งที่ไม่ดีอะ โดนเรียกว่าอ้ายว่าอีเนี่ยถูกต้องที่สุดแล้ว เมื่อพวกคุณนี่ไม่ได้ให้เกียรติประเทศชาติบ้านเมือง ไม่ได้รักษาผืนแผ่นดิน นอกจากนั้นแล้วเนี่ยสถานการณ์ที่เขาให้คุณรัฐบาลคุณเนี่ยมานั่งแก้สองเรื่อง เรื่องหลักใหญ่ใจความก็คือเรื่องแก้กับเขมรเรื่องหลักใหญ่ใจความต่อมาก็คือเรื่องแก้เศรษฐกิจ แล้วการที่มึงไปสอดไส้ยัด MOU ของประเทศอเมริกาเข้าไปตรงจุด ของสันติภาพกับประเทศเขมรเนี่ยตรงจุดนี้เนี่ยไอ้สองข้อที่มึงบอกประกาศว่าจะมาทำเนี่ยมันทำได้เหรอ ในเมื่อไม่ยึดถือเกียรติยศและศักดิ์ศรีของประเทศชาติบ้านเมือง พวกคุณเหล่ารัฐมนตรีทั้งหลายมึงอย่ามีเกียรติเลยถ่ายรูปไปแปะฝาส้วมได้อย่างเดียวเท่านั้นแหละพวกมึงอะ รีบๆมีอำนาจกันซะรีบๆเบ่ง รีบๆขู่รีบๆเข็น เพราะอีกไม่กี่เพลาก็หมดเวลาของพวกมึงแล้วรีบๆซะรีบๆถ่ายรูปไปอวดติดฝาบ้านซะ รีบๆถ่ายรูปเอาไปติดฝาบ้านอีกสักแป๊บหนึ่งรูปมึงจะได้ไปติดฝาหีบ กูเห็นใครก็ตามแต่ ที่ทำเนี่ย ระยำตำบอลกับประเทศชาติบ้านเมืองกูเห็นเป็นแมลุมตุยทั้งนั้นเลยไม่เห็นมีใครรอดเลย งอกไปไกลๆส้นตีนกูเลยไปไอ้พวก รัฐมนตรีผีเปรตพวกเนี้ย ทำไม ประชาชนจึงรู้เรื่องเกี่ยวกับ MOU Rare Earth เนี่ย ทีหลังจากทำเนียบขาวแล้วก็ทีหลังจากประชาชนพลเมืองชาวอเมริกาคุณรู้ไหมเพราะอะไร ประชาชนเนี่ยไม่รู้เรื่อง Rare Earth เลยแต่ครม.ทั้งหมดรู้เรื่อง Rare Earth ตั้งแต่วันประชุมครม.และวันเดียวกันกับที่นายกอนุทินไปเซ็นสัญญา Rare Earth ทุกคนคุณจำหน้าพวกมันไว้ให้ดีนะ รัฐมนตรีแต่ละชุดนี้พวกคุณ search ชื่อแล้วก็จำหน้าพวกนี้ไว้ให้ดีเพราะพวกนี้จะต้องอยู่ในบัญชีหนังหมาที่พวกคุณจะต้องคอยดูหน้ามันตลอดไป ถ้าเรื่องนี้ยังเคลียร์กันไม่รู้เรื่องและประชาชนไม่มีทางเข้าและตอนนี้นะฉันบอกเลย ทุกคนที่ออกมาพูดพูดเป็นลิ้นพันกันไปหมดขนาดนายกรัฐมนตรียังชี้แจงไม่ได้เลย ทำไมถึงชี้แจงไม่ได้ เจตนายัดไส้โดยรู้เรื่องทั้งหมดดีหรือมีคนยัดไส้ เรื่องนี้นายกต้องชี้แจงและการที่เราเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าเกิดมีคนยัดไส้ แต่เราไม่รู้ตัวเราก็ไม่ควรเป็นนายกรัฐมนตรีหรือถ้าเกิดคุณเจตนายัดไส้เรื่องนี้ในสถานการณ์ชุลมุน ก็เท่ากับคุณเนี่ยก็เป็นคนที่อย่าให้ฉันต้องพูดคำว่าเลวเลยแต่เป็นคนใช้ไม่ได้เลยล่ะ นี้เนี่ยนักข่าวประเทศเราเนี่ย ไปได้มาจากข้อมูลเว็บไซต์และสำนักข่าวของทำเนียบขาวและข่าวต่างประเทศรายงานก่อน ประชาชนชาวอเมริกันรู้เรื่องก่อนเราซึ่งนายกประธานาธิบดีของอเมริกาเขาเป็นคนแถลงข่าว ผ่านทุกช่องทางของเขา เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ดวงตกเรตติ้งตก แล้วประเทศอเมริกากำลัง shutdown และก็สภาไม่ผ่านงบประมาณ ประธานาธิบดีที่ อเมริกาเนี่ย จึงเรตติ้งตกอย่างมากคอตกหมักอย่างหนักมากอยู่อเมริกานี่อยู่แบบไม่มีเกียรติยศศักดิ์ศรีไม่รู้จะโดนโจมตีเมื่อไหร่เอางี้ แต่เพิ่งจะมาโงหัวขึ้นเนี่ยตอนที่มามาเลเซียแล้วก็นั่งกดหัวนายกรัฐมนตรีประเทศเรา และขณะเดียวกันก็ชูคอและชูหัวของนายกประเทศกัมพูชาขึ้นมา สง่างามดีไหมเล่า ทำเนียบขาวเผยแพร่ ข้อมูล MOU Rare Earth ขณะที่อนุทิน วันนี้แล้วก็เมื่อวานก็เงียบ ลับลมคมในเงียบ ไปเซ็นสันติภาพกับประเทศกัมพูชาแต่สอดไส้ดีล Rare Earth อันที่หนึ่งเจตนาไม่บอก อันที่สองตั้งใจไม่บอก อันที่สามตั้งใจปกปิดคนทั้งประเทศ อันที่สี่รัฐมนตรีทุกคนรู้หมด แต่สสในสภาไม่มีใครรู้เลย ตัวแทนประชาชนไม่มีใครรู้เลยและขณะเดียวกันประชาชนก็ไม่มีใครรู้เลย ทำไมฉันพูดเรื่องนี้ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดแล้ว และขณะเดียวกันมีเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งนั่นคือ สันติภาพกับประเทศกัมพูชา ปรากฏว่าวันที่1 พฤศจิกายนนี้คอยดูให้ดีอาจจะมีการเปิดด่าน คำถามก็คือ มติของกองทัพปิดด่านจนกว่า กัมพูชา จะไม่ลุกลานไม่ละเมิดและถอยออกไป ปิดด่านจนกว่าเราจะได้เปรียบ วันนี้สันติภาพที่อเมริกามันค้างกลาหัวอยู่ ซึ่งกัมพูชาได้เปรียบแล้ววันนี้ถ้าเกิดเราไม่เปิดด่านมันตุยบุยตุยแน่ เพราะอะไรเพราะอาหารการกินประชาชนมันอยู่ไม่ได้ นายกรัฐมนตรีอนุทิน ไปเซ็นสันติภาพที่ประเทศมาเลเซีย กัมพูชาได้เปรียบ คำถามก็คือการที่กัมพูชา มันจะสร้างภาพหรือมันจะถอยจริงมันจะถอยฉาก มันเอาเนี่ย รถบูโรทั่งขนยุทโธปกรณ์หนักที่มันว่า อ้างว่าออกจากพื้นที่ที่มีการปะทะ คำถามก่อน รัฐบาลไทยจะต้องมานั่งสั่งให้ทหารไทยถอยถอนสมอออกมาทั้งหมดใช่ไหมเสร็จแล้วก็เปิดด่านใช่หรือไม่ ถ้าใช่ เตรียมผ้าใบได้เลยทุกคน นี่อะไรอ่ะ ฮะ อีเป๋อเหลอที่ทำให้สถาบันเสียหายนี่อะไรอ่ะ ออกคำสั่งกระทรวงให้หน่วยงานในสังกัดและสถานศึกษาทุกแห่งงดจัดงานที่มีบรรยากาศรื่นเริงทุกประเภทเป็นเวลา1 ปี นี่อีเป๋อเหลอ มึงไม่เห็นหรือไง สำนักของสถาบันสำคัญของชาติเนี่ย เขาให้ประชาชนเนี่ยดำเนินชีวิตตามปกติขณะเดียวกันเนี่ยการให้เกียรติกันเนี่ยก็เพียงแค่ให้เกิดความสุภาพความสุภาพนั้นเนี่ยไม่ต้องทำให้ประชาชนต้องลำบาก มึงอีเป๋อเหลอเนี่ยมึงตีความอะไรเนี่ย เป็นระดับรัฐมนตรีเนี่ยไปทำหน้ายักษ์ใส่นักข่าวเนี่ยหาอีเป๋อเหลอก็สิ่งที่มึงเขียนเนี่ยสิ่งที่มึงสั่งเนี่ยตัวมึงเองยังไม่เข้าใจเลย มันเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ไหมเล่า โรงเรียนสังกัดแต่ละสังกัดเนี่ยเด็กๆเนี่ยมันมีวิชาความรู้มันอยู่ แล้วคุณจะตีความคำว่า งดจัดงานบรรยากาศรื่นเริงเป็นเวลา1 ปีมึงก็ตีความให้ละเอียด ไอ้ที่นักข่าวเขาถามเนี่ยเขาก็ถามได้ถูกต้องแล้วไงคุณก็ต้องตอบให้มันตรงคำถามเขาสิ ทำไมจะต้องนั่งทำหน้ายักษ์ใส่ ทำไมจะต้องนั่งทำหน้าตาเป๋อเหลออย่างนั้นล่ะ ก็คุณโชว์โง่นักข่าวก็เลยถามแซะ แล้วก็ถามแทรกถามเพื่อให้คุณตอบเขาไม่ได้ถามเพื่อที่จะตัดแข้งตัดขาคุณนี่ มีสติปัญญาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการศึกษาคุณก็ทำการศึกษาให้ดีสิประวัติศาสตร์แต่ละพระราชประเพณีเขาไม่ทำให้ประชาชนลำบาก การที่เรื่องมึงเนี่ยเป็นรัฐมนตรีและมึงเสือกไปทำให้นักเรียนลำบากไปทำให้นักเรียนเกลียดสถาบันมึงนั่นแหละจะเป็นตัวต้นเหตุทำให้เกิดเหตุเยอะแยะมากมาย ครูบาอาจารย์เนี่ยเขาฉลาดกว่าคนเป็นรัฐมนตรีศึกษา นั่นก็คือว่าเขาใช้วิจารณญาณได้ ว่ากิจกรรมภายในโรงเรียนเนี่ยเขาจะต้องทำเยี่ยงใดทำแบบไหนมึงไม่จะไปสั่ง ในลักษณะของเป็นกำปั้นทุบดินโดยที่ไม่มีการชี้แจงแถลงไข ว่ารายละเอียดมันเป็นเช่นใดแล้วนักเรียนผู้ปกครองเขาจะปฏิบัติอย่างใดอีสึงตึง เอ้ย ก็ล่าสุดเนี่ย คุณพี่นิติพงษ์หอนาคนักแต่งเพลงชื่อดังและรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานธุรกิจดนตรีของ GMM Grammy คุณพี่นิติพงษ์นะเขาได้ออกมา โพสต์ บอกว่านายกอนุทินกลับมาจากประเทศมาเลเซียแล้วช่วยเรียกยายรัฐมนตรีนี่มาอบรมให้ฉลาดและเปลี่ยนนโยบายคำสั่งแบบเด็ดขาดแต่ตื้นเขินแบบนี้ให้มีแนวทางที่มีกุศโลบายที่ฉลาดกว่านี้หน่อยเถิด อันนี้คำพูดของศิลปินนะ คำพูดของศิลปินเนี่ยมันก็จะดูแบบมีศิลปะแบบนี้แหละแต่ว่าคำพูดแบบดร.มัลลิกาเนี่ยมันคือความหมายที่แปล ทั้งหมดที่กูพูดเนี่ยกูแปลจาก สิ่งที่นิติพงษ์หอนาคโพสต์ อุตส่าห์หนีอึ่งไข่มาปะทะมา อุตส่าห์หนีอึ่งไข่ ทีนี้มาปะหนูผี ลอยกระทงแต่ละที่ยังปรับ คือเธอเข้าใจไหมการเป็นผู้บริหารองค์กรเนี่ยคุณต้องมีกุศโลบาย มีนโยบายที่เป็นกุศโลบาย มีทักษะ มึงไม่ใช่ทำอะไรเป็นลักษณะของการทำให้คนเนี่ยเกิดกำกวมปฏิบัติไม่ถูกปฏิบัติไม่ได้เกิดความอึดอัด ประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยเขารู้กาลเทศะเขามีจิตสำนึกไม่น้อยกว่ามึงหรอกที่เป็นรัฐมนตรีอ่ะ บางคนเขารักสถาบันเนี่ยมากกว่าที่มึงซึ่งเป็นรัฐมนตรีรักซะอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยมึงไม่ต้องทำหน้าตาทะมึงตึงตึงตัง แม้ทำบีบตา ไปถอดคอนแทคเลนส์ซะก่อนเจ๊ ให้เห็นแววตาของตัวเองจริงๆไม่ใช่แววตาภายใต้คอนแทคเลนส์แม้กลำโตเป็นซาลาเปาใช่ เป็นรัฐมนตรี มันต้องมีกุศโลบาย ทางด้านนโยบาย ไม่ใช่มึงไปออกนโยบาย ในลักษณะที่มึงเองก็ปฏิบัติไม่ได้ และปฏิบัติแบบไม่เข้าใจ โรงเรียนสถานศึกษา มีครูบาอาจารย์ มีนักเรียน มีคนหลายเจน มีผู้ปกครอง และกิจกรรม มึงจะแยกไหม ห้องดนตรีไทยเลิกสอน มึงจะแยกไหม ศิลปะลำดาบเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่ง มึงจะให้เลิกไหม